หลังจากที่ผมได้กล้อง Panasonic Lumix S5 Mark II มาใช้ในการถ่ายวิดีโอนะครับ เดิมทีคุณน่าจะเคยเห็นวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวว่าผมย้ายค่ายนะครับจากการถ่ายวิดีโอเนี่ยใช้กล้อง Sony มาใช้ Pana นะครับ เพราะว่ากล้อง Pana เนี่ยระบบ Auto Focus ในปัจจุบันเขาโอเคขึ้นเยอะแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับตัวรุ่นก่อนๆของเขาเนาะ Auto Focus เป็น Face Detection แล้วก็กล้องเดิมของผมเนี่ยมันเป็นกล้อง Sony ใช่ไหมครับ ผมเนี่ยอยากใช้กันสั่นของทาง Pana มาโดยตลอดนะเพราะว่ากันสั่นเขาดี แต่เขาติดเรื่อง Auto Focus นะครับพอกล้องรุ่นใหม่มาเนี่ย Auto Focus เขาใช้ได้แหละนะครับแต่ปัญหาของผมก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับก็คือเลนส์เดิมของ Sony ทั้งหมดของผมเนี่ยเต็มระบบเป็นเลนส์ของ Sigma แล้วก็เป็นเมาส์ Sony จะให้ผมขายย้ายทั้งหมดมาแล้วก็ย้ายมา Pana เนี่ยต้นทุนมาค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยใช้เลนส์ fix ของเขาในการถ่ายวิดีโอไปก่อนนะครับก็ใช้มาเรื่อยๆ จนตอนนี้เริ่มที่จะมองหาเลนส์ซูมแล้วนะครับอยากจะได้เลนส์ซูมสักตัวหนึ่งซึ่งมีเลนส์ตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่บ่อยที่สุดนะครับก็คือ Sigma 24-70 f2.8 Art นะครับตัวนั้นเนี่ยจะใช้กล้อง Sony นะคราวนี้ผมก็เลยไปติดต่อขอทาง Sigma ยืมมารีวิวดูนะครับว่าเมื่อเอาเลนส์ 24-70 ที่เป็น L mount ตัวนี้นะครับมาใส่กับกล้อง Panasonic Lumix S5 Mark II เนี่ยประสิทธิภาพที่ได้จะเป็นยังไงนะครับทั้งระบบ Auto Focus ที่ผมคาดหวังไว้ เพราะว่าเราจะใช้กับงานวิดีโอเป็นหลักนะครับแล้วก็เรื่องของน้ำหนักกับการจับถือเวลาที่ใช้เนี่ยมันจะได้ feeling ดีขึ้น หรือผลที่ได้มันจะตรงตามความคาดหวังไหมนะครับก็เลยจะมาเล่าให้ฟังในคอนเทนต์รีวิวตอนนี้ครับเป็นคร่าวๆของเลนส์ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้จักเลนส์ตัวนี้นะครับจะได้รู้จักเขาเบื้องต้นนะครับเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์เกรดโปรนะเป็นเลนส์ art นะครับระยะเนี่ยจะอยู่ช่วง 24-70 นะครับตั้งแต่ช่วงกว้างช่วงวายที่แบบค่อนข้างดีเลยนะครับในช่วงนี้ไปจนถึงระยะ 70 เนี่ยถือว่าเป็นระยะ portrait นะครับแล้วก็รูรับแสง f2.8 ตลอดช่วงนะครับทำให้การละลายฉากหลังเนี่ยมันทำได้ดีมากรวมถึงการถ่ายวิดีโอหรือภาพนิ่งในที่แสงน้อยด้วยครับเลนส์ art ของทาง Sigma เนี่ยโดดเด่นเรื่องความคมอยู่แล้วนะครับเลนส์ตัวนี้มีความสามารถเรื่องความคมเนี่ยทำได้ดีถึงขนาดว่าคุณเอาไปใช้ในงานระดับมืออาชีพได้ครับ แล้วก็ body ของเขานะครับจะมีซีลกันละอองน้ำกันฝุ่นนะครับ คือใช้ในการลุยพวกละอองน้ำลุยฝุ่นละอองได้ระดับหนึ่งนะครับ ใช้ได้ดีทำให้สามารถที่จะแบบใช้ในพื้นที่ที่แบบอาจจะมีความชื้นอยู่ อาจจะไปถ่ายรูปในพื้นที่ที่เป็นน้ำตกทะเลอะไรพวกนี้นะครับละอองน้ำมันก็จะมีเยอะมันก็กันได้นะครับ หรือว่าพื้นที่ที่แบบลุยฝุ่นตลบอะไรเงี้ยอันนี้ก็ลุยได้เหมือนกันครับตัวนี้จะมีกลีบรูรับแสง diaphragm เนี่ยอยู่ที่ 11 กลีบนะครับ bokeh ที่ได้เนี่ย character มันก็มีความกลมนะครับแล้วก็สวยงามยิ่งใช้ในช่วงที่เป็นระยะ 70 เนี่ยฉากหลังมันจะเบลอนะครับเนื่องด้วยทางยาวโฟกัสแล้วก็รูรับแสง f2.8 บวกกับไดอะเฟรมที่เป็น 11 กลีบเนี่ย bokeh มันก็จะมีทรวดทรงที่สวยงามนะครับโดดเด่นทำให้ตัวแบบเนี่ยมีความสวยงามมากขึ้นฉากหลังมันก็เสริมทั้งภาพเนี่ยทำให้มันดูสวยงามนะครับดูนุ่มนวลหลงไหลครับตรงนี้นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 835 กรัมนะครับอันนี้อาจจะต้องคิดนิดนึงสำหรับบางคนที่ไม่ชอบเลนส์ที่มีน้ำหนักเยอะนะที่จริงเลนส์ตัวนี้น้ำหนักไม่เยอะนะ800 กว่ากรัมเนี่ยในเลนส์เกรดโปรถือว่าปกตินะครับปกติ Sigma ในเลนส์อาจจะหนักกว่านี้อาจจะมี 1 กิโลอะไรเงี้ย835 กรัมอยู่ในระดับที่เกือบจะหนักแล้วนะครับแต่ว่าพอใช้กับกล้องบางตัวอย่างกล้องผมเนี่ยมีการใส่เคสด้วยบางจังหวะมีการติดจอมอนิเตอร์ด้วยน้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับน้ำหนักรวมของกล้องกับเลนส์รวมกันของผมตอนที่เซตไว้ถ่ายรีวิวเนี่ยอาจจะถึงประมาณสัก 1.5 กิโลนะครับการถ่ายนานๆเนี่ยอาจจะมีเมื่อยล้าบ้างนะครับอันนี้ต้องดูว่า setup ของกล้องตัวเองเนี่ยกังวลเรื่องของน้ำหนักไหมนะครับแต่ว่าการถ่ายภาพนิ่งหรือว่าการ ถ่ายวิดีโอที่ไม่ได้มีการติดอุปกรณ์แยกเยอะเนี่ยผมว่าน้ำหนักประมาณอยู่ที่ 1 กิโลถึง 1.2 กิโลนะครับถือว่าไม่ได้หนักเกินไปครับแล้วก็ขนาดหน้าเลนส์ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 82 มิลลิเมตรนะครับก็หาฟิลเตอร์ใส่ได้ตามปกตินะครับไม่ใช่หน้าเลนส์ชนิดพิเศษอะไรนะครับเป็นขนาดยอดนิยมด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็เลือกซื้อตามแบรนด์ที่ชอบได้เลย การทดสอบประสิทธิภาพจุดแรกผมขอเริ่มที่ Auto Focus ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ากล้อง Pana กับเลนส์ของ Sigma ที่เป็น L mount เนี่ยมันจะออกมาได้ผลยังไงนะครับ การทดสอบผมเนี่ยมีทดสอบอยู่หลายครั้งนะครับ และหลักๆก็จะถ่ายอยู่ 2 แบบด้วยกัน ก็คือการใช้ Auto Focus แบบเต็มพื้นที่นะครับ แล้วก็เลือกเป็น tracking คนเอาไว้นะครับ การถ่ายเฟรมแบบนี้ผมจะใช้เวลาที่ไปถ่ายคอนเทนต์นอกสถานที่นะครับ มีการถ่าย B-roll บ้างอะไรพวกนี้เป็นช็อตเสริมนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นช็อตหลักที่ต้องถ่ายคนเป็นหลักอะไรเงี้ย ผมก็จะเปิดให้มันหา Auto Focus แบบเต็มพื้นที่ไปเลยนะครับ แล้วก็เน้นไปที่ตัวบุคคลนะครับ จากวิดีโอที่คุณเห็นเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าตัวกล้องเนี่ยเขาจะ detect ใบหน้าของคน แล้วก็การเดินของคนเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ เขารู้ด้วยนะว่าระยะพอห่างไปมากๆนะครับ ก็จะเห็นตัวคนแบบเต็มตัวนะครับ ถ้าเดินเข้ามาใกล้เนี่ยก็จะมีการ tracking บริเวณใบหน้านะครับ คือเขาแยกแยะได้ ทีนี้การที่แยกแยะได้เนี่ยเขาไปสั่งเลนส์แล้วมันโฟกัสได้ดีไหม นุ่มนวลไหมนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ การโฟกัสทำได้ดีแบบที่ผมคาดหวังไว้นะครับ คือไม่ได้ดีพิเศษอะไรนะ คือผมเคยใช้ของ Sony มาเนี่ย ก็จะเห็นแบบความเก่งของ Sony นะครับ อันนี้ขออนุญาตพูดถึงกล้อง 2 ตัวที่ผมมีแล้วกันนะครับ ของ Sony เนี่ยผมรู้สึกว่าความเร็วแล้วก็การตัดสินใจของเขาเนี่ยในความรู้สึกผมนะ กล้อง Sony มันจะแบบมีความแม่นยำแล้วเราก็จะไว้ใจมันได้มากนะครับ ของ Pana ก็ได้เหมือนกันนะในรุ่นใหม่ๆนะครับ แต่ว่าจะมีบางจังหวะที่โอเคของ Sony มันเก่งกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่ของ Pana เนี่ยผมว่าเหลือเฟือในการใช้งานนะครับ ผมลองทดสอบโดยที่แบบซูมเข้าซูมออกมีการเปลี่ยนระยะนะครับ ไม่ใช่แค่ให้แบบเดินเข้าออกนะ มีการเปลี่ยนระยะในการซูมด้วยนะครับ ตัวเลนส์ก็ไม่ได้มีอาการมึนงงหรือว่าโฟกัสผิดเพี้ยนอะไรนะ มันก็เร็วนะครับ smooth เหมาะกับการถ่ายคอนเทนต์มากๆนะ เป็นที่น่าพอใจนะกับเลนส์ Sigma 24-70 f2.8 Art L mount ตัวนี้นะครับ เมื่อใช้กับ Panasonic Lumix S5 Mark II ครับงั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณคาดหวังว่าอยากได้เลนส์ช่วงซูม normal นะครับ เอาไปใช้ถ่ายคอนเทนต์ถ่าย insert ถ่ายแบบรวมๆอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ได้รูรับแสง f2.8 ด้วยเนี่ยสำหรับกล้อง Panasonic ที่เป็น full frame นะครับ ตัว 24-70 f2.8 Art L mount ตัวนี้ถือว่าไว้ใจได้นะครับ คือได้ตามความคาดหวังแบบที่คุณเห็นในตอนนี้แน่นอนครับ แล้วก็การทดสอบโฟกัสผมยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ผมลองใช้ Auto Focus ที่แบบวัตถุที่ไม่ใช่คนบ้างนะครับ ผมเลือกการโฟกัสเป็น area นะครับที่ผมกำหนดไว้นะ แล้วก็สั่งเป็น Auto Focus แบบ Continue นะครับสำหรับการ close up พวกสินค้าหรือว่าอาจจะเป็นวัตถุบางอย่างที่ผมต้องการเอามาถ่ายเป็น insert นะครับ เอาเป็นช็อตแทรกพวกนี้นะ ผมก็มักจะเลือกให้มันเป็นโซนบริเวณตรงกลางเอาไว้นะครับ ที่จริงใช้แบบอื่นก็ได้นะ แต่แบบที่ผมถนัดเนี่ยคือผมเลือกไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ผม ลองทดสอบโดยขยับตำแหน่งโฟกัสไปด้วย บวกกับเปลี่ยนระยะด้วยนะครับ เหมือนที่โฟกัสคนเลย แต่อันนี้จะไม่ใช่คนนะครับ จะเป็นวัตถุพวกดอกไม้อะไรพวกนี้นะครับ วัตถุเล็กๆ ลองดูว่ากล้องเขาเนี่ยจะสามารถสั่งเลนส์แล้วให้เลนส์เนี่ยโฟกัสตามได้ไหมนะครับผลที่ได้ก็ค่อนข้างพอใจนะครับ คือมันก็เข้าเป้าแล้วก็ smooth นะครับ มันจะมีแค่บางจังหวะที่การวางวัตถุมันซับซ้อนมากๆเนี่ย อันนี้เราอาจจะต้องวางเฟรมช่วยเขาแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะ เล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็ลองทั้งมุมกว้างบ้าง ถ่ายแคบเข้าไปบ้างนะครับ แล้วก็ขยับเฟรมไปเรื่อยๆ การโฟกัสที่มันเร็วอะไรพวกนี้ผมก็รู้สึกว่าโอเคนะ แล้วก็ความเร็วในการ auto focus หรือ sensitivity พวกนี้ผมไม่ได้ตั้งอะไรเป็นพิเศษนะครับ ผมปรับเป็นค่า default เลย มันก็ได้ผลแบบนี้นะ ผมรู้สึกว่าเอ้ยโอเคนะ กับเลนส์ช่วงซูม 24-70 แบบนี้นะครับทำให้ผมเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอรีวิวได้นะครับ ถ่ายคอนเทนต์ ถ่าย insert อะไรพวกนี้สามารถพกเลนส์ตัวเดียวไปแล้วถ่ายจบๆได้นะ ถ้าต้องการช่วงซูมแบบกว้างนะครับ 24 มิลไปจนถึงช่วงแคบสลับถ่าย close up 70 มิลแล้วก็ได้รูรับแสง f2.8 ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับ ในส่วนของความคมชัดนะครับ แล้วก็เรื่องของ bokeh นะครับ ผมขอขยายพื้นที่ในส่วนนี้นิดนึงแล้วกันเผื่อคนที่เข้ามาดูแล้วจะได้แบบเห็นประสิทธิภาพในเรื่องความคมชัดแล้วก็ bokeh เลยนะครับ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์เกรดโปรนะครับ เป็นเลนส์ art ย้ำอีกรอบนึงนะครับ เป็นเลนส์ professional เพราะงั้นความคมชัดเขาเนี่ยจะมีความคมชัดที่สูงมากนะครับ คือวัตถุเล็กๆ อะไรพวกนี้เขาสามารถแยกแยะรายละเอียดได้อย่างชัดเจนนะครับ ผมใช้เลนส์ Sigma มาเนี่ยเรื่องความคมผมไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะ ใช้มาหลายปีมากเกือบ 10 ปีแล้วนะครับ ความคมเป็นสิ่งที่เลนส์ Sigma เนี่ยให้ความไว้วางใจได้เลยนะครับ แม้แต่เลนส์ระดับแบบเริ่มต้นของเขาเนี่ยความคมชัดก็ยังแบบเกินราคานะเลนส์โปรเขาไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องความคมชัดนะ แต่ถ้าคุณอยากได้ความคมชัดที่สูงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับก็คงต้องเป็นเลนส์ fix เกรดโปรของค่าย Sigma ละกันนะครับมันอาจจะได้ความคมชัดที่แบบขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดคุณอยากได้แบบความคมแบบจัดเต็มไปเลยนะเลนส์ fix มันจะทำได้ดีกว่านะครับแต่เลนส์ซูมของทาง Sigma ที่เป็น 24-70 เนี่ยอันนี้สำหรับผมมันเหลือเฟือแล้วนะแล้วก็การถ่ายวิดีโอของผมเนี่ยผมก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องความคมของเขานะครับเขาทำได้ดีแล้วครับอีกจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมชอบนะครับในเลนส์ 24-70 ตัวนี้พอเราใช้รูรับแสง f2.8 ใน bokeh มันทำได้ค่อนข้างดีนะครับในระยะที่แบบ 50 ขึ้นไปจนถึง 70 เนี่ย bokeh มันสวยนะครับแล้วเวลาถ่าย close up เนี่ยโอ้โหนุ่มเลยนะครับดูดีมากช่วยให้ผมเนี่ยสามารถที่จะถ่ายสินค้าหรือฉากอะไรก็ตามที่มีการ close up พวกเนี้ยมันได้ฉากหลังที่สวยมากขึ้นนะครับได้มิติที่มันเจาะจงเข้าไปมากขึ้น เวลาที่คุณถ่ายคอนเทนต์เนี่ยมันจะมีช็อตที่คุณต้องถ่ายกว้างใช่ไหมครับไอช็อตถ่ายกว้างเนี่ยแน่นอนระยะ 24 เนี่ยมันเหลือเฟืออยู่แล้ว คุณสามารถตั้งกล้องแล้วก็เป็นมุมที่เกือบๆจะทางการได้แล้วนะครับในการทำคอนเทนต์ประเภทรีวิวหรือคอนเทนต์สัมภาษณ์พวกนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานที่เน้นความเป็นทางการมากขึ้นนะครับต้องการช็อตที่มีการเจาะจงมากขึ้นเนี่ยหมุนช่วงซูมไปที่ประมาณสัก 40-50 เนี่ยก็โอเคเหมือนกันหรือว่าจะถ่าย close up ที่ 70 ก็ได้นี่แล้วแต่นะครับมันช่วยให้เราเนี่ยพกเลนส์ตัวเดียวนะครับแต่ได้ระยะที่ยืดหยุ่นในการทำงานถือว่าเป็นเลนส์ที่ดีเลยครับแล้วก็ bokeh เนี่ยหายห่วงนะครับในการเสริมให้ตัวแบบมันมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับตามวิดีโอที่คุณเห็นแบบนี้เลยครับสรุปเรื่องการรีวิวเลนส์ Sigma 24-70 f2.8 รหัส DG DN ART L Mount ตัวนี้นะครับผมก็ยอมรับว่าเลนส์ตัวนี้สามารถทำงานตอบโจทย์ได้ตามที่ผมต้องการสำหรับกล้อง Panasonic Lumix S5 Mark II นะครับเรื่องของ Auto Focus เนี่ยเต็มประสิทธิภาพนะครับไม่มีปัญหานะแล้วก็ เรื่องของความคมเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเลนส์เกรดโปรนะครับสิ่งที่ต้องคำนึงจริงๆเนี่ยจะมีอยู่ 2 เรื่องหลักๆด้วยกันนะครับก็คือ 1 คุณต้องการเลนส์เกรดโปรหรือเปล่าเพราะว่าราคาของเลนส์ Sigma ที่อยู่ในเกรดโปรของตัวนี้นะครับ24-70 ตัวเนี้ยอยู่ที่ 42,900 บาท อันนี้คือราคาเต็มนะแต่ราคาช่วงโปรโมชั่นเนี่ยมันจะอยู่ราวๆ 38,900 นะครับอยู่ที่ว่าช่วงนั้นเนี่ยโปรเขาจะเล่นแรงแค่ไหนนะครับแต่มันจะอยู่ราวๆนี้ทีนี้คนที่เป็นมือใหม่เริ่มต้นเนี่ยราคาช่วง 38,000 ถึง 42,000 เนี่ยอาจจะหนักนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่นะแต่เลนส์เกรดโปรอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้เลนส์ประสิทธิภาพสูงในการทำงานหาเงินเนี่ยราคาเท่านี้ถือว่าเข้าถึงง่ายมากนะครับเพราะว่าเลนส์ค่ายเนี่ยส่วนใหญ่จะแพงกว่านี้จะอยู่ที่ 45,000 บาทขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะสำหรับผมรู้สึกว่าถ้าเป็นคนทำงานหาเงินอยู่แล้วนะครับถ่ายภาพงานแต่งถ่ายภาพปริญญาถ่ายภาพงานอีเวนต์ต่างๆนะครับราคานี้คือปกติมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะน่ารักซะด้วยซ้ำนะครับราคานี้นะเพราะว่ามันทำงานคืนทุนได้นะครับแล้วก็ประสิทธิภาพเหลือเฟือนะครับกับอีกเรื่องนึงคือเรื่องของคนทั่วไปที่อาจจะมีกำลังซื้อนะครับแล้วก็อยากได้เลนส์ตัวนึงพกสบายๆเนี่ยเลนส์ตัวนี้มันโดดเด่นเรื่องระยะแล้วก็ bokeh สวยงามนะครับ auto focus ดีแต่น้ำหนักนะครับน้ำหนัก835 กรัมเนี่ยบวกกับ body ตัวกล้องอาจจะมีเคสด้วยมีอุปกรณ์เสริมนิดหน่อยเนี่ยน้ำหนักมันก็จะราวๆ 1.2 ถึง 1.5 อันนี้ต้องลองคำนวณดูว่าเราถือทั้งวันเนี่ยหรือเปล่านะครับไหวไหมอะไรเงี้ยอย่างผมเนี่ยที่ต้องพูดประเด็นนี้เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ใช้เลนส์ telephoto อะไรเยอะแยะนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับทีนี้พอมาถ่ายวิดีโอเนี่ยก็มีการใช้เลนส์ fix เบาๆเยอะนะครับแล้วก็ถ่ายง่ายๆพอกลับมาใช้เลนส์ตัวนี้เต็มวันนะครับยอมรับว่ากลับบ้านมามีเมื่อยนิดนึงนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเมื่อยกว่าเดิมนะครับอาจจะเพราะอายุเยอะขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีน้ำหนักจนรู้สึกได้นะครับก็เลยเอาประเด็นเนี้ยมาพูดให้ฟังนะครับว่าถ้าเกิดคุณไม่ชอบที่จะพกหนักๆทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยลองดูก่อนว่าน้ำหนักประมาณสัก 1.2 กิโลเนี่ยถึง 1.5 เนี่ยโอเคไหมสำหรับเรานะครับในการที่จะแบบถือกล้องถ่ายทั้งวันถ้ามีปัญหาอยู่แล้วไม่ได้ถือตลอดเวลามีถือบ้างใส่กระเป๋าบ้างอันนี้สบายอยู่แล้วครับสำหรับคนที่สนใจเลนส์ตัวนี้นะครับสามารถติดต่อไปที่ Sigma Photo Thailand นะครับหรือว่า Celebrity Digilife Thailand ก็ได้ครับเขาเป็นผู้นำเข้านะแต่หลักๆคือถามที่ Sigma Photo Thailand แหละเขาจะมีคนตอบตลอดนะครับแล้วก็คำถามก็เป็นเกี่ยวกับเลนส์ Sigma ทั้งหมดเลยนะครับเรื่องราคาจัดจำหน่ายนะครับเรื่องของโปรโมชั่นช่วงนี้หรือว่าแนะนำไปซื้อร้านไหนดีอะไรเงี้ยเขาแนะนำให้ได้นะครับแล้วก็ถ้าคุณมีคำถามอะไรเรื่องเลนส์ตัวนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ถามผมได้เหมือนกันที่ Photo School Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับหรือจะถามที่ Photo School Thailand Community ก็ได้ครับรีวิวในวันนี้นะครับก็เป็นรีวิวของเลนส์ Sigma ที่ใช้กับกล้องพานาในงานวิดีโอเป็นหลักนะครับก็ test เรื่องโฟกัสเรื่องความคมประมาณนี้นะครับถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็เข้ามาคุยกันได้ครับขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจนจบสำหรับรีวิวนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ตอนต่อไปในช่องของผมด้วยครับสวัสดีครับ